สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแม่บุ๋มนะคะ วันนี้แม่บุ๋มไปกินข้าวกับผู้ชายมาค่ะ ไปกินร้านข้าวแกงปักใต้นะคะ เขามีน้ำพริกกะปิเสิร์ฟด้วยนะคะอ่าตอนนี้เรามาดูกันนะคะ แม่บุ๋มกิน ถั่วงอก ที่เขาที่เขาดองไว้กินกับน้ำพริกกะปิอื้อหืออร่อยมากค่ะ ผู้ชายถ่ายรูปให้นะคะ บอกเลยว่าวันนี้กินข้าวอร่อยมาก นี่ค่ะ ต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูร้านเขาอร่อยมากแม่บุ๋มเพิ่งไปกินครั้งแรกนะคะเนี่ย น้ำพริกกะปินี่คือแบบ ตักแล้วตักอีกค่ะ อร่อยมาก ต้องไปลองชิมไปลองทานกันนะคะข้าวแกงปักใต้ รสชาติแบบ คือแม่บุ๋มอะผ่านทุกวันแต่แม่บุ๋มไม่ไม่กล้าเข้าไปกินไงวันนี้ก็เลยลองไปกิน ข้าวผู้ชายบอกเธอไปกินข้าวนอกบ้านไปไปไปกันได้โอเคบ๊ายบาย